จะพูดในนามของน้องๆแฟนคลับอะนะ ตั้งแต่ เข้ามาอยู่ในเป็นแฟนคลับของแกงส้มอะก็ได้เจอไก่ไก่ก็ได้เจอป้าและทักป้าคนแรก ไม่ใช่คนแรกหมายถึงว่าที่เราเจอกันไก่จะเรียกว่าป้ามอลลี่เห็นป้ามอลลี่ที่ไปงานของวูดดี้อะไรประมาณนี้แล้วก็เรื่อยๆมาแล้วก็ไก่เป็นคนดีนะมีอะไรของแกงก็จะคอยบอกป้าว่าแกงมีนั่นนะโน่นนี่นั่น
ค่ะ
แล้วเป็นคนที่เสียสละจริงๆไม่ว่าเรื่องอะไรตั้งหลายอย่างไม่ว่าจะเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องทุกสิ่งอย่างอ่ะไก่เป็นคนใจเย็นเป็นคนใจเย็นแล้วก็สามารถ เอาคนอยู่อ่ะจะพูดว่าไงอ่ะมันเหมาะกับการที่ไก่จะทำอยู่ตรงนี้แล้วป้าก็ดีใจมากๆเลยอ่ะ ไม่ได้พูดอะไรแล้วว่าเธอ ไม่แต่มันไม่ได้เศร้านะแต่มันเสียดายคนเธอเข้าใจไหมคนดีๆอะบางทีมันหายากจริงๆเราบอกเธอจริงๆ
เฮ้ยป้าไก่ก็ไม่ได้ไปไหนไก่ก็อยู่แหละ
<laughs> รู้
แต่ไม่ได้ไปถือกระเป๋าแชร์เก็บเงิน
นั่นคือประเด็น
นั่นคือประเด็นเธอจะจ่ายตังค์
ไม่มันไม่ใช่แบบว่าบางคนในการ